นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ DJ Nickie ก็มาออกรายการหลักข้อภาคปฏิบัติเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ หัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับภาษาภาษานะคะภาษาอะไรดีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาที่ใช้เป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลสู่บุคคลเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากว่าปี สองพันสิบห้า เนาะอีกประมาณสองปีนับจากนี้เนี่ย ประเทศไทยนะคะจะเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นะคะ ASEAN Economic Community ที่เราได้ยินคนพูดถึงกันเยอะๆเลยนะคะ สิ่งที่ประเทศไทยต้องมีการพัฒนาอย่างเร่งด่วนก็หนีไม่พ้นเรื่องขององค์ความรู้และทักษะทางด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะของเด็กไทยของนักเรียนไทย จากข่าวการศึกษาผลการสำรวจทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของเด็กนักเรียนใน สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะคะ DJ Nickie บอกว่าเขาเลือก สี่สิบสี่ ประเทศในภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยนะคะ ข้อมูลมาจากไหน จากสถาบันสอนภาษาอังกฤษนานาชาติชื่อว่า Education First นะคะ พบว่า ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของเด็กไทยเก่งมากค่ะอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสอง จาก สี่สิบสี่ ประเทศค่ะ อยู่ในกลุ่มที่ทักษะต่ำกว่าระดับมาตรฐานมากเกิดอะไรขึ้นนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในกลุ่มนี้เช่นกันได้แก่อินโดนีเซียและเวียดนามเนี่ย ซึ่งเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนเหมือนเหมือนเรานะคะ ยังอยู่อันดับที่ดีกว่าไทยเยอะเลยนะคะ ประเทศที่ เอ่ออาเซียนอีกประเทศที่อยู่ในลำดับที่ดีที่สุดก็ว่าได้ของ สี่สิบสี่ ประเทศนี้ก็คือมาเลเซียนะคะ อยู่ในลำดับที่เก้าที่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษดีแต่ที่เก้าของ สี่สิบสี่ ประเทศเลยนะคะ อยู่ในกลุ่มทักษะภาษาอังกฤษระดับสูงในขณะที่ เขตปกครองพิเศษหรือฮ่องกงที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ญี่ปุ่นและเกาหลีอยู่ในอันดับที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขอโทษทีเรียงลำดับเขาผิดนะคะฮ่องกง สิบสอง เกาหลี สิบสาม แล้วก็ญี่ปุ่น สิบสี่ โอ้โห ญี่ปุ่นขนาดเป็นประเทศชาตินิยมนะคะ เขายังอยู่ในลำดับที่ สิบสี่ จาก สี่สิบสี่ ประเทศนั่นเอง เอ่ ทางสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเดาว่านะคะ เป็นของ ประเทศไทยนี่แหละกล่าวว่าเป็นเพราะประเทศไทยยังขาดระบบและกลยุทธ์ที่ชัดเจนทางการศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษามีตัวย่อว่า โอ เอ็น อี ซี นะคะ ได้วางเป้าหมายไว้ว่าในอีกไม่เกิน ยี่สิบ ปี ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เรามาดูกันว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะเกิดอะไรขึ้น เด็กไทยจะต้องเชี่ยวชาญสามภาษา หนึ่ง ภาษาไทยแน่นอนนะคะ สอง ภาษาอังกฤษ สาม ภาษาจีนนะคะ เพื่อเตรียมพร้อม เตรียมความพร้อมให้แรงงานไทยสามารถแข่งขันกับตลาดแรงงานในประเทศเพื่อนบ้านได้ สิ่งที่ทำให้ DJ Nickie ฉุกคิดได้มาก็คือ เมื่อปี สองพันสิบสอง ปีที่แล้วนะคะกระทรวงศึกษาธิการประกาศมาเลยว่าปี สองพันสิบสอง จะเป็น English Speaking Year นะคะ เป็นปีแห่งการพูดภาษาอังกฤษ และมีการรณรงค์ให้ในแต่ละโรงเรียนทั้งระดับประถมมัธยมและมัธยมนะคะ English Speaking Day นะคะ หนึ่งวันที่จะมาพูดภาษาอังกฤษกัน ระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเกณฑ์การวัดผลหรือ เอาอะไรมาเป็นตัวบ่งชี้ดัชนีชี้วัดว่า ทักษะภาษาอังกฤษที่นักเรียน ได้จาก English Speaking Year หรือสิ่งที่ครู ป้อนให้นักเรียนการศึกษาทางด้านภาษาที่ครูมอบให้นักเรียนเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมากมาย เท่าไหร่นะคะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ยังมีการนำอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษานะคะ อาจารย์ชาวต่างประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษา หลักนะคะ ที่เขาเรียกว่า mother language นะคะ ภาษาแม่ มาอาจารย์พวกนี้ ได้รับการว่าจ้างให้เข้ามา สอนนะคะ ครูสอนภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งเพื่อ นำ ความรู้ภาษาอังกฤษที่ได้จากเจ้าของภาษาหรือ native native speaker เนี่ยนะคะ N A T I V E native speaker ก็คือคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนี่ยเอามาถ่ายทอดสู่นักเรียน ก็ไม่อาจจะทราบได้ว่า ทำไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านมามีการชั่งตวงวัดชี้ผล ประเมินผลแสดงผลนำมาถ่ายทอดนำมา แถลงใน การประชุมในการทำสัมมนาอะไรก็ตามเกี่ยวกับทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนไทยบ้างหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริง อันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงเนื่องจาก DJ Nickie มี อาชีพนะคะในการเป็นติวเตอร์ ติวเตอร์ก็แปลว่าครูสอนพิเศษนั่นแหละนะคะ จะไม่ใช่ teacher teacher แปลว่าครูอาจารย์นะคะ tutor คือ extra class teacher แล้วกันนะคะครูสอนพิเศษนั่นเอง นักเรียนจำนวนมากนะคะ ที่ DJ Nickie มีโอกาสได้สอนเนี่ย มีความอยากที่จะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษในหลาย ๆ แง่ แต่ถ้าพูดถึงด้านเป้าหมายทางด้านการศึกษาอย่างเดียวที่เรียกว่า education purpose เนี่ย ทุกคนคาดหวังว่าจะต้องเออมีการสอบเพื่อให้ได้คะแนนสอบ วัดระดับภาษาอังกฤษที่ผ่านมาตรฐานในการศึกษาต่อนะคะ ยกตัวอย่างนักเรียนที่จบปริญญาตรีในประเทศไทยที่จบเป็นหลักสูตรภาษาไทยแล้ว ต้องการจะไปศึกษาต่อต่างประเทศใน ภาคภาษาอังกฤษหรือที่เราเรียกว่า international program นะคะ ก็คือ English program เนี่ย จะต้องมีการสอบวัดระดับ ข้อสอบประมาณสองแบบด้วยกันนะคะ เพื่อให้ผ่านเนี่ย มีความยากลำบากของนักเรียนหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนที่ได้ฝึกสอนเขา ได้คุยกับเขาหรือว่าอะไรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เอ๊ะ การศึกษาไทยเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรียนเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่บางเด็กบางคนนะคะเรียนตั้งแต่อนุบาลด้วยซ้ำประถมหนึ่ง จนถึงประถมหกหกปีมหนึ่งถึงมหกอีกหกปีรวมเป็นสิบสองปียังไม่พอนะคะ พอเรียนในระดับมหาวิทยาลัยอีกสี่ปีเนี่ย บวกเข้าไปเบ็ดเสร็จ สิบสองบวกสี่สิบหกเกือบบวกเลขผิดนะคะสิบหกปีที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น ปัญหาของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนไทยก็คือเราไม่ได้ใช้ทุกวันข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองเป็นการเรียนเชิงวิชาการอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าทักษะการเรียนภาษามีสี่ด้านนะคะฟังนะคะ listening พูดมาคู่กัน listening and speaking มาคู่กัน อ่านนะคะ reading แล้วก็เขียน writing สี่ด้านมันต้องมาคู่กัน เด็กบางคนมาเรียน โอ้โห อ่านแตกฉานเลยนะคะ เข้าใจ แต่พอให้เขียนเขียนไม่ออก เขียนไม่ได้ เขียนไม่เป็น เพราะมันไม่เกิดการ implement คือการเอาไปใช้งานนะคะ เด็กบางคนเก่งเรื่องทักษะการฟังและการพูดมาก เนื่องจากที่บ้านส่งไป summer camp ที่ต่างประเทศตลอด หรือว่าเรียนอยู่กับเพื่อนต่างชาติเรียนโรงเรียนนานาชาติฟังพูดได้เต็มที่แต่วิชาการพอให้เขียนให้อ่าน ยากทำไม่ได้ สิ่งที่การศึกษาไทยจะต้องพัฒนาด้านภาษาอังกฤษก็คือ ให้ทักษะทั้งสี่มัน balance กันนะคะก็ที่จะต้อง พูดคล่องนักเรียนที่อ่านออกจะต้องเขียนได้แต่นั้นมันถึงมีคำว่าอ่านออกเขียนได้นะคะ มาคู่กันอ่านออกแต่เขียนไม่ได้ ก็ไม่เกิด ผล ในทางการนำไปใช้งานแต่อย่างใดก็ อยากจะฝากไว้ให้เป็นแง่คิดสำหรับผู้ที่อยู่ในวงการการศึกษา ซึ่ง DJ Nickie ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นด้วยที่มีความเป็นห่วงต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยนะคะ อย่าลืมว่า เราไม่ได้แข่งกับคนในประเทศอย่างเดียวละตอนนี้นะคะ เราแข่งกับอีกเก้าประเทศที่เหลือ ซึ่งแน่นอนนะคะ เมื่อก่อนเวียดนามนี่กับเรานี่สูสีกัน ตอนนี้เขาแซงเราไปเรียบร้อยแล้ว ประเทศที่น่ากลัวอีกประเทศหนึ่งก็คือพม่านะคะ เพราะพม่า เป็นเคยเป็นโคโลนีนะคะเป็นประเทศอาณานิคมของอังกฤษมาก่อนที่นั้นภาษาอังกฤษเขา โอ้โหอย่าให้ถามเลยนะคะเราจะพัฒนา ไม่ใช่พัฒนาไปสู้เขาเขาจะเลยแซงเราไปแล้วนะคะจึงขอให้ ตื่นตัวกันนิดนึงนะคะอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์สิงคโปร์กับมาเลเซียไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าระบบการศึกษาเขาดีอยู่แล้วด้วยแล้วก็ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้เหมือนจะเป็นภาษา ราชการไปแล้วด้วยซ้ำนะคะอ่าเลเวลที่เท่ากันเรามาดูกันดีกว่าว่าอีก ยี่สิบ ปีอย่างที่ทางผู้ทำงานด้านการศึกษา ผู้บริหารการศึกษาเขาบอกไว้ก็คือ เราอยู่ในเลเวลเดียวกับอินโดนีเซียใช่ไหมคะเรามาดูกันว่าอีกหน่อยเราจะอยู่ยังไงเราจะเป็นยังไงนะคะใน สี่สิบสี่ ประเทศของเอเชียเราอยู่ลำดับเอ้ย เราอยู่ลำดับที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะก็คงไม่อยากจะเป็นที่โหลมั้งในห้องประเทศไทยเนาะก็ฝากไว้นะคะตอนนี้ยังไม่พูดถึงภาษาจีนที่จะเข้ามาเป็นภาษาที่สามเลยนะคะของโลกเลยก็ว่าได้เพราะมหาอำนาจทางเศรษฐกิจตอนนี้อเมริกาก็ย่ำแย่แล้วนะคะจะมีคนแข่งได้ก็เหลือแต่จีนแล้วละมั้งคะณตอนนี้ ก็คิดว่าวันนี้คงให้แง่คิดวันนี้ค่ะขอบคุณที่เชิญมาออกรายการนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังดีเจอีกครั้งสวัสดีค่ะ